สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินเที่ยวกับ Aweigor นะครับ วันนี้ Aweigor ก็จะพาไปไหว้พระใหญ่นะครับ โดยการนั่งรถโดยสารประจำทางนะครับ แล้วก็ไปเสร็จจากพระใหญ่ก็จะพานั่งเรือ กลับจากเกาะลันเตานะครับ ไปที่ย่านเซ็นทรัลนะครับผม แล้วก็พานั่งเรือจากย่านเซ็นทรัลกลับไปที่กิมซาจุยนะครับผม ไปชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวกันนะครับ
ใช่ค่ะจะไปเที่ยวที่
ครับ วันนี้จะไปพาไปพระใหญ่นะครับผม บัสขึ้นไปกัน ครับตอนนี้เราก็มาถึงตงชงแล้วนะครับผม ก็เป็นห้าง City Gate Outlet นะครับผม นะฮะ ถ้าเพื่อนๆมาตงชงก็มีเดินซื้อสินค้า ลดราคานะครับปลอดภาษี
เอาเลย
ครับผม Outlet นะครับผม
จ้า
ห้าง City Gate Outlet ก็จะเป็นห้าง สินค้าลดราคานะครับ สินค้าพวกแบรนด์เนมนะครับผม นะฮะก็จะมีหลายอย่างนะครับ เป็นพวกยี่ห้อแบรนด์เนมต่างๆนะครับ ข้างบนก็จะเป็นกระเป๋านะครับ เราสามารถเดินขึ้นไปด้านบนได้นะครับ นะฮะมีหลายชั้นนะครับ เดินดูกันนะครับผม ครับส่วนตรงลานด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นลานน้ำพุนะครับผม ถ้าเราเดินออกมาจากสถานีรถไฟจะเดินไปกระเช้านะครับ จะเจอลานน้ำพุนะครับ ตรงนี้ก็กำลังปรับปรุงอยู่นะครับผม เรากำลังจะเดินไป ที่อู่รถเมล์นะครับผม นะฮะลงไปทางหนองปิงนะครับ ก็มี อาหารคั่วนะครับ เป็นไข่ ต้มนกกระทาแล้วก็ มันฮะเกาลัด เอโก เกาลัดนะครับผม โอ้โห นี่ร้านที่เป็นรถเข็นก็มีอยู่ร้านเดียวนะฮะ มีร้านประเภทนี้นะฮะในฮ่องกงนะฮะนอกนั้นก็ เป็นร้านค้าหมดเลยนะครับ อันนี้เรามาเป็นวันธรรมดานะฮะ ก็จะ คนจะน้อยถ้ามาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คนก็จะเยอะหน่อย ครับผม นี่คือวันธรรมดาก็ สบายๆครับกระเช้าหนองปิง ครับผม แต่เราจะเดินไปขึ้นรถเมล์ครับ อยู่ตรงข้ามกับกระเช้านะครับผม นี่ฮะเราเดินไปทางเบี่ยงด้านข้างนี้เลยนะฮะ เราเดินข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะฮะ ในการข้ามถนนเราก็จะมากดปุ่มนี้นะครับผม นะฮะที่ฮ่องกงจะมีปุ่มให้กดนะฮะ แล้วก็จะรอนะฮะมาแล้วก็ไฟเขียว ครับเดี๋ยวเราจะข้ามไป นี่เป็นกระเช้าหนองปิงนะครับ เราจะเดินไปอีกฝั่งนึงครับ ฝั่งขวาฝั่งนู้น จะเป็นอู่รถเมล์นะครับสำหรับขึ้นไปบน พระใหญ่เทียนถานนะครับผมขึ้นเขานะครับ
ไม่ได้ขึ้นกระเช้าค่ะ รถเมล์ขึ้นเขา
ครับผม ครับสำหรับเพื่อนๆจะไปมาเก๊านะครับ ไปนั่งรถที่สะพาน HZMB นะฮ่องกงจูไห่มาเก๊านะ ก็มาขึ้นรถตรงนี้ได้นะครับ สาย26นะครับผม นะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ สาย23นะครับผม ไปที่พระใหญ่กันนะครับผม นี่ฮะ ทางไปขึ้นรถนะครับ นี่ถึงแล้วครับเนี่ย อยู่ขวามือเนี่ยครับรถก็จอดรอแล้วนะครับ รอเวลา ไงบ้างครับ รู้สึกยังไงบ้างไม่ได้ขึ้นไปไหว้พระใหญ่หลายปีแล้ว
นานแล้วไม่ได้ไปค่ะ
ครับตอนนี้เราก็
ก็อยากไปไหว้พระเนาะ
ครับ ก็นานหลายปีแล้วนะ เป็นปีแล้วมั้งที่ไม่ได้ไป
ใช่ใช่
ครับผม เพราะช่วงอากาศร้อนมันจะร้อนมากฮะช่วงนี้อากาศเย็นๆหน่อย
เมื่อวานมีคนบอกจะไปไหว้พระเพราะวันเกิดพอตื่นสายก็เลยไม่ได้ไปไปวันนี้แทน
ก็ อ๋อ ตอนนี้ก็สายเหมือนกันฮะแต่ก็สายพออารมณ์มาเลยได้ ขึ้นรถแล้วนะครับ ใครมีกระเป๋าก็เก็บไว้ด้านล่างเลยนะครับ ไม่มีก็ขึ้นรถได้เลย ครับค่ารถคนละ20เหรียญนะครับ ครับ20เหรียญครับ เป็นบรรยากาศในรถนะฮะ ก็นั่งสบายดีนะฮะ คนละ20เหรียญ นะฮะ
คนละ 20 เหรียญค่ะ
ค่ารถ ครับผม นะฮะ
คนเยอะเหมือนกัน
ใช่สวยงามมาก นั่งสบายสบาย
ดีที่วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ฮะ เย็นๆนิดนึงแล้วนะครับฮ่องกงสำหรับใครมาเที่ยวฮ่องกงช่วงนี้ก็ เที่ยวสบายๆยันเมษาเลยครับทีนี้ แต่ถ้าหลังเมษาไปแล้วร้อน ตับแตกเลือด ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศรถกำลังลงเขานะครับเอาบรรยากาศมาฝากนะครับผม ครับนี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำจืด แซกบิกนะครับผม เป็นอ่างน้ำจืด ใหญ่มากนะครับ ที่เก็บน้ำจากไอ้เราลันเตาพริกนะครับผม ครับตอนนี้รถก็มาส่งถึงด้านหน้านะฮะ ตรงประตูทางเข้านะครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้าวัด วัดใหญ่นะฮะเทียนฐานนะวัดพระใหญ่เทียนฐาน
โอ้วันนี้คนเยอะเหมือนกันนะ
นี้ก็จะเป็นหมู่บ้านหนองปิงนะครับ อยู่ฝั่งนี้ นะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้าวัดพระใหญ่แล้วนะครับผม นี่ฮะด้านหลังเรานี้นะครับผม ครับ
โอ้พระใหญ่องค์
โน้นครับองค์พระใหญ่จะตั้ง
นั่งอยู่ตาม
ประดิษฐานอยู่ด้านบนนะฮะ บนเขานู่นนะครับ
สวยมาก
ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันครับ ครับมาถึงพระใหญ่ที่ไรต้องนี่ฮะลูกชิ้นทอด ร้านอยู่ข้างทางนะฮะ
ไม้ละ30 เหรียญ
ตอนนี้ขึ้นราคาแล้วเมื่อก่อน20เนาะ แล้วขึ้นมา30 เหรียญ ครับผม
เท่าตัว
เกือบเท่า ทำไมลูกชิ้นนี่อร่อยอร่อย
เพราะมันแพงมันก็เลยต้องอร่อย
ซื้ออยู่ข้างล่างไม่ค่อยอร่อยนะ พอขึ้นมาบนพระใหญ่ทีไรนี่ อร่อยอร่อย อันนี้ร้านเต้าฟูฟ้านะครับ วันนี้ปิดนะฮะ
กินประจำปกติ
ครับเตาฟูฟ้าเป็น เตาอะไรวะเขาเรียกอะไรบ้านเรา
เต้าหวย
เอาหวย
โอ้โหเย็นดีจัง
อากาศเย็นสบายเลยครับ
จะหนาวด้วยซ้ำ ตอนนี้จะหนาวด้วยซ้ำไป
สงสัยต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้ว
เอาเสื้อแขนยาวมายืนบนเนี้ย
เนี่ยครับ
แล้วต้องขอพรจะดีกว่า
เดินขึ้นไป ไหว้องค์พระใหญ่ด้านบนนะฮะ
ข้างบนเนี้ย
ไปคนไทยนะฮะเรามาเที่ยวกันนะฮะ แต่เดี๋ยวเราไปไหว้ด้านในดีกว่า ไปไหว้พระใหญ่ฝั่งโน้นมาเสร็จแล้วครับแล้วก็ข้ามมาอีกฝั่งนะครับผม มาไหว้พระ ฝั่งหนึ่งนะครับนะฮะ มาปักธูปนะครับ จะปักทั้งหมด3ที่นะครับผม ตรงนี้แล้วก็ตรงกระถางธูปเจ้าที่ตรงโน้นนะฮะ ตรงโน้นจะเป็นเจ้าที่อันนี้เป็นพระ ด้านในนะฮะ3ที่นะครับผม ครับเราก็เดินเข้ามาบริเวณวัดโพหลินแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ด้านในอุโบสถนะครับ มีอุโบสถ2ชั้นนะครับผม อุโบสถนี่เป็นบริเวณด้านหน้านะครับแล้วเดินขึ้นไปข้างบนก็จะมีด้านหลังอีก อุโบสถ2หลังนะครับผม จะมีพระ เป็นทองคำนะครับประดิษฐานอยู่ด้านในนะครับเขาไม่ให้ถ่ายภาพนะครับด้านใน เราก็จะให้ชมบริเวณด้านนอกแล้วกันนะครับไปพระเสร็จเราก็จะมาทานอาหารเจกันนะครับผม ที่วัดนะฮะ จะมีอาหารเจจำหน่ายแล้วนะฮะ
三件過來嘅，要其他嘢，三件過來咩？
นะฮะกำลังสั่งของอยู่
啊呢個
เมาที่ผม
啊啊！
ประกาศ อาหารเจกันนะฮะ ก็มีเต้าหู้เจ
去邊度俾錢？呢度俾。
ทานอาหารเจกันครับผม
มะม่วง
มะม่วงใส่อะไรนะสาคู
อืม
ครับมะม่
มะม่วงสาคู
วงสาคู
อร่อยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ สามอย่างนะ
อืม
สามอย่างหนี
อันนี้
ทานอาหารเจ ทำบุญนะฮะ ทานมาได้อาหารทานแล้วก็ได้บุญด้วยนะ เป็นเต้าหู้นะครับ สีเหลือง นี่เป็นขนมคล้ายๆขนมผักกาดวะ
ขนมผักกาดนะ
ใช่ไหม
อืม
เนี่ยครับเป็นขนมผักกาดนะฮะ
ชิ้นหนามาก
ใหญ่ เริ่มเลย นะ ราดกับซอสพริกนะครับ อร่อยนะ
อืม
ข้าวพอแถวตลาดน้อยเลย
อันนี้เผือก อร่อยนะคะเนี่ยเผือก อืม
เป็นเผือกทอดเหรอ
อืม อืม
เผือกทอดครับใส่แป้งทอด
อร่อย
บ้านเรา
มีมันแก้ว
ที่เมืองไทยเขาจะปิ้งเอา
มีมันแก้วนิดนึง
มันเจ้าใช่
อืม
อร่อย
เผือกข้างนอก เขาทำเหมือนแบบข้าวเม่าบ้านเรา
นานๆกินทีโอเค ไหนไส้หนักมาก มีไส้ก็งาดำ
ข้างในไส้อะไรงาดำ
ไส้งาดำนะ
แสดงว่าหวาน
ทานข้าวเสร็จแล้วนะฮะทานอาหารเจในวัดนะฮะ ตอนนี้ก็จะไปเดินหา เช่าของบูชากันนะฮะ เป็นรูปเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็เครื่องรางนะฮะต่างๆ ครับทานข้าวเสร็จแล้วเราก็จะเดินกลับออกมานะครับโดยมาผ่านองค์พระใหญ่เทียนถานเหมือนเดิมนะครับผม เพื่อที่จะออกไปที่หมู่บ้านหนองปิงนะครับผม นะฮะก็เป็นบริเวณ ด้านหน้าที่เขามาไหว้กันนะครับผม ตรงด้านหลังเราก็จะเป็นหมู่บ้านหนองปิงนะฮะ เป็นร้านค้านะครับเป็น ที่ขายของแล้วก็เป็นพวก ตรงที่เราไปนั่งกระเช้าลงไปข้างล่างนะครับ ต้องเดินผ่านหมู่บ้านนี้นะครับ
ครับ ตอนนี้ก็จะเข้าไปด้านในนะครับ หมู่บ้านหนองปิงนี่ เป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่อยู่บริเวณหน้าวัด วัดพระใหญ่นะครับผม ตอนนี้เขาก็ปรับปรุงใหม่เป็นแบบร้านขายของอะไรนะของที่ระลึกอะไรพวกนี้ครับผม นะครับเราเดินเข้ามาด้านในก็จะมีของ ฝากนะครับ เป็นของอะไรพระอะไรพวกนี้ครับ ที่เราไปวัดทั่วไปก็จะมีของฝาก เป็นของที่ระลึก เป็นร้านขายเงินอะไรพวกนี้ครับผม นะฮะเดี๋ยวเราจะพาเดินดูกันแล้วกันนะครับผม นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ก็จะมีเสียงเพลงนะครับ เปิด เสียงตามสายนะครับ นะฮะ
ก็จะเป็นของฝากฮะของที่ระลึกนะฮะร้านที่ระลึก ฮ่องกงเขา นี่เป็นจุดถ่ายรูป นี่ก็เป็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะฮะ ถ่ายย้อนขึ้นไปนะฮะ นี่ก็จะมีโซนร้านอาหารได้นะฮะ ของกินนะฮะ
ครับตอนนี้เราก็มาที่ท้ายหมู่บ้านแล้วครับ ก็จะเป็นทางขึ้นลงกระเช้านะครับผม เนี่ยก็เป็น ใครอยากมาขึ้นกระเช้าลงกระเช้ามาก็จะมาบริเวณนี้นะครับ อยู่ท้ายของหมู่บ้านหนองปิงเลยนะครับผม
ครับตรงนี้เราก็เดินมาขึ้นรถจะไปเกาะไปที่หมุยว่อต่อนะครับผม เพราะว่าหมุยว่อแล้วเราจะไปนั่งเรือ กลับกันนะฮะ เราจะไม่กลับไปที่ตงชง ครับผมใครจะเที่ยวตามนี้ก็ได้นะครับผม มานั่งเนี่ยฮะ รถที่ไปตงชงสาย23นะฮะของเราก็เลื่อนขึ้นมาอยู่ตรงด้านหน้าเลยนะครับผมช่วงเขากำลังขึ้นรถกันอยู่นะครับผม นี่คือกลับไปตรงชงแต่เราจะไปที่หมุยว่อครับ แล้วนั่งเรือไปที่ ฮ่องกงนะครับ ไปก็ที่เซ็นทรัล แล้วค่อยนั่งข้ามไปฝั่งกิมซาจุยแล้วก็ นั่งรถเมล์กลับบ้านนะฮะ เป็นโปรแกรมของเรา ใครจะตามก็ได้นะครับขึ้นแล้วครับตอนนี้เราก็จะนั่งจากนี้ไปหมุยว่อกันนะฮะ ก็ไปต่อเรือเฟอร์รี่ครับไปที่ฮ่องกงรถ20 บาท20 เหรียญ แต่ถ้าเรานั่งไปตรงยกก็20เหมือนกันแหละแต่ว่าที่นี่มัน รอคิวยาวนิดหนึ่งที่หมุยวอนะครับผม นั่งรถไปลงสุดสายเลยที่หมุยวอแล้วก็เดิน จากสถานีรถไฟไปท่าเรือนะฮะท่าเรือ อยู่ติดกันเลยครับตรงนี้ตรงกลางพอดีตรงนี้ก็ก่อสร้างอยู่นะฮะ เรือเพิ่งจะออกไปด้วย
อ้าวงั้นแสดงว่าเราต้องรออีกนานเลย
รออีกสักพัก นะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างในก่อนว่ามีเรือรอบกี่โมงฮะ ครับที่จริงถ้ามีเวลาว่างมาก็แวะมาเที่ยวถ้ามาช่วงไหว้พระช่วงเช้านะช่วงบ่ายแวะมา ที่หมุยวอก็มีทะเลนะครับ มี ชายหาดแล้วก็มีน้ำตก สวยด้วยนะครับแถวนี้ ที่ท่องเที่ยวตรงนี้ก็มีเยอะหรือจะเดินเขาอะไรเงี้ยขึ้นไปชมวิวได้นะฮะ แต่พอดีช่วงนี้มัน เรามาค่ำแล้วเราเลยไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาถึงท่าเรือกันแล้วนะครับตอนนี้
เรา ข้ามเรือไป
ไปที่
ฝั่งฮ่องกงกันค่ะ
เซ็นทรัลนะครับผม เรือมีรอบกี่โมงเลย 5:30ฮะตอนนี้ 5:23แล้ว อะไรครับขึ้นเรือได้เลย อะไรครับขึ้นเรือกัน
ครับใครมีจักรยานก็เอาจักรยานมาปั่นได้นะครับ ถ้าไม่มีจักรยานก็มาเช่าบริเวณด้านหน้าท่าเรือก็มีนะครับ
นั่งเรือชม บรรยากาศทะเลไป
จะอยู่ชั้นนี้หรือชั้นบนจ๊ะ
ชั้นบนนั่นแหละ นะครับเป็นที่นั่ง ฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งบนนะฮะนี่เป็นด้านล่างนะฮะ นี่เป็นที่นั่ง ที่จอดจักรยานอยู่ตรงกลางนะ ฮะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปบน คนตู่ฝั่งนี้ได้ชมวิวฮ่องกง ฮะ ฝั่งนี้เราจะได้นั่งชมวิว ฝั่งฮ่องกงด้วยนะครับ โอ้ สวยนะครับทะเลหมุยวอ
อ่ะแล้วแม่ไปไหน
นั่งเรือผ่านไปตรงท่าเรือไงตรงเซ็นทรัลเนี่ยเขาก็มีติดไฟติดอะไรก็ดูชมไฟด้วย
อ๋อค่ะ
แต่ไม่รู้จะถึงโน่นจะถ่ายได้ป่ะไม่รู้ เพราะว่ามันกระจกสะท้อนผมไม่รู้เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
ครับตอนนี้เรือก็เริ่มออกจากฝั่งแล้วนะครับผม นะครับเป็นบรรยากาศ ชายฝั่งนะครับหมุยวอครับผม ครับด้านนอกชายฝั่งฮ่องกงก็จะมีเรือสินค้านะครับมาจอด รอลงสินค้าที่ท่าเรือที่ฮ่องกงนะครับ นี่ครับจอดเต็มเลยนะครับตอนนี้เราก็มาถึง บริเวณเกาะฮ่องกงนะครับเดินทางมาจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผม นะครับเราก็มาถึงก่อนหัวค่ำนิดนึงครับเขายังไม่เปิดไฟนะครับก็ชมบรรยากาศแบบนี้แล้วกันนะครับผม ก็โอเคนะใช้ได้นะครับบรรยากาศวิว <laughs> ถ้าเรามาค่ำกว่านี้นิดนึงอาจจะได้ชมวิวเปิดไฟนะครับสวยๆหน่อยครับผม
ครับตอนนี้ก็มาถึงท่าเรือที่จงหวัน
จงหวานใช่ไหม
ครับตอนนี้มาถึงจงหวันแล้ว แล้วก็จะลงเรือกันแล้ว
คนเยอะมาก
Also, please consider to be seated in the bow or stern of the vessel when boarding ordinary.
Oh, sorry.
ครับตอนนี้เราก็เดินออกมาบริเวณด้านนอกนะครับตรงนี้เขาจะเรียกว่าย่านเซ็นทรัลนะครับผม จะมีท่าเรือเยอะแยะเลยนะครับมีไปหลายเกาะนะครับ เกาะต่างๆที่อยู่รอบฮ่องกงนะครับแล้วก็เป็นท่าเรือข้ามฟากด้วยนะครับ จาก
นี่ก็เป็นเรือที่เรานั่งมา
เซ็นทรัลไปที่ฝั่งเกาลูนนะครับที่กิมซาจุยนะครับผม นะครับก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งกิมซาจุยนะครับฝั่งนู้นจะเป็นแผ่นดินใหญ่เกาะ เกาลูนนะครับผมเขาจะเรียกฝั่งเกาลูน ครับผมนี่ครับเรือที่เรานั่งมานะครับ เนี่ยเป็นเรือเฟอร์รี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ท่าเรือ
นี่ครับ ไอ้ฝั่งกิมซาจุยนะครับผม นั่งเรือข้ามฟากครับ คนละ4 เหรียญฮะ จะไปขึ้นเรือข้ามฟากนะครับข้ามไปฝั่งกิมซาจุยนะครับผม เดี๋ยวเดินไปที่เรือแล้วนะครับ
ครับตอนนี้เรือก็ออกจากท่าเรือแล้วนะครับผมท่าเรือเซ็นทรัลนะครับ ฝั่ง เกาะฮ่องกงนะครับผม นี่ครับเป็นบรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็น ย่านเซ็นทรัลตรงที่เป็นย่านธนาคารการเงินนะครับ Financial ต่างๆนะครับผม จะอยู่แถวเซ็นทรัลเยอะมากเลยนะครับผม ส่วนถัดไปก็เป็นย่าน แอดมิราทีนะครับ ย่านนี้ก็จะเป็นพวกสถานทูตต่างๆนะครับสำนักงานที่ให้บริการ ต่างประเทศนะครับผม ครับต่อไปก็ย่านว่านใจนะครับผม ย่านว่านใจก็เป็น ย่านท่องเที่ยวหาที่อยู่ที่กินนะฮะของอร่อยเยอะครับแถวนั้น ถัดไปทีก็นู่นเลยสงกวานนะครับผม สุดท้ายครับนู่นครับไกลๆนะฮะแถวสนามม้า ครับตรงนี้ก็เป็นฝั่งเกาลูนนะครับ เกาลูนตะวันตกนะครับ ตรงนี้จะเป็น ย่านเลยจากกิมซาจุยไปนิดนึงนะครับ ตรงสถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับ ตรงนั้น ครับ ตอนนี้ก็มาถึงกิมซาจุยแล้วครับผมเราก็จะเดินออกไปบริเวณด้านนอกกันนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวฝั่ง เรามีจุดชมวิวนะครับ แล้วก็มีห้างสรรพสินค้านะครับผม แถวนี้เป็นย่านท่องเที่ยวนะครับ การโรงแรม ใครจะพักแถวนี้ก็มีโรงแรมนะครับ เยอะแยะเลยนะครับผมที่กินที่เที่ยวนะครับ
ตอนนี้ก็มาถึงกิมซาจุยแล้วครับ ตอนนี้ก็เราจะเดินกลับบ้านแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะนั่งรถเมล์แถวนี้นะกลับไปที่ หลอกฟูนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ